เต็มเลย มะเดื่อลูกใหญ่มากเลยนะครับ อึ๊บ นี่ โคนต้นยังมีเลยนะฮะ ถ้าสุก อย่างนี้ยังไม่ได้นะ อย่างนี้ยังไม่ได้ ต้องสีแดงนะครับ อย่างนี้ได้ กินได้แล้ว แต่อย่างนี้ยังไม่ได้นะ นี่นี่ อย่างนี้ยังไม่ได้ครับ นี่ยังไม่ได้นะ ต้องสุกจากต้นจริงๆครับ ถึงจะกินได้ ดูมะเดื่อ อันนี้มะเดื่อป่าธรรมชาติเลยนะครับ ผมเก็บทานนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ เต็มเลย ให้ดูใกล้ๆ นี่สีแดง นี่ นี่สุกแล้ว นะ